ครับสวัสดีครับ อยู่กับน้องปลาวาฬนะครับ 10 นาทีนะครับ จะแอบไปเล่นแต่น้ำนะ น้องปลาวาฬก็ได้4 เดือนกว่าแล้วนะครับ ปลาวาฬกับพี่เลี้ยงนะ อันนี้สายแล้วยังไม่นอนนะครับเพิ่ง นักท่องเที่ยวเพิ่งกลับนะครับ ทำท่าจะนอนแล้วนะ คอยดูจะนอนหรือเปล่า อันนี้อากาศ ลมเย็นดีนะครับสงสัย จะหมดฝนมั้งครับ วันนี้วันหยุดก็แวะมาหาน้องได้นะครับที่พัทยาเรฟเฟนโฮม บ้านของช้างพัทยา มาถ่ายรูปมาป้อนอาหารได้นะครับ มา จับตูดน้องปลาวาฬหน่อย <laughs> นี่ เลย นี่ ขาสั้นๆเนี่ย ก็เริ่มหัดกินบ้างแล้วนะครับ หัดเก็บหญ้าเก็บอะไรกินด้วย ไปเลย มาอย่างนี้ เนาะ ไม่ได้ไลฟ์นานแล้วครับ ควานก็ไม่ว่าง <laughs> อันนี้ได้ ถือโอกาสว่างเพราะว่ามี คนมาครบแล้วนะครับควานมาครบบ้างก็ได้อยู่ไลฟ์บ้างนะครับ ดูแล้วพี่เลี้ยงจะง่วงแล้ว พี่เลี้ยงน้ำวานะครับ อยู่กันสัก10 นาทีนะครับ ไปแล้ว ประมาณอยู่นู่นครับประมาณ อยู่กับพี่ๆ นะครับ พี่ขาสั้นๆ โอ้ไม่มีท่านผู้ชมเลย ขออนุญาตอาจจะได้ ถึง10 นาทีไหมนี่จะได้ลงไลฟ์ก่อนนะ ดูพี่เลี้ยงจะได้ง่วงแล้ว ตาเคลิ้มๆหลายตัวแล้ว ก็เริ่มหัดเก็บกินหญ้าไปเรื่อยๆแล้วนะปลาวาฬ แต่ไปไหนแอบไปเล่นแต่น้ำในถังนะ ครับ ถังจะพังหมดแล้ว แอบไปเล่นน้ำในถังนะ ก็ ลูกช้างก็จะได้ สัมผัสแบบนี้นะ จะถามตัวนั้นทีตัวนี้ทีนะ <coughs> ว่าอร่อยไหม <laughs> ดูครับเป็นภาพที่น่ารักมากนะ <laughs> 3-4 ตัวรวมกันเนี่ย ดูปลาวาฬเดินยืนนะ ยืนต้องพิงพี่เลี้ยงตลอดเวลา ได้แล้วครับ เดี๋ยวใกล้ถึงเวลาแล้วครับ ดูพี่เลี้ยงอาจจะตาช้ำๆแล้ว เดี๋ยวให้ พี่เลี้ยงพาน้องๆนอนนะฮะ ถึงเวลานอนแล้ว ดู วนไปวนมาดูตาเคลิ้มๆแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะ ให้ปลาวาฬได้นอนนะครับ